วรวาจนัง สาธโว เม สุณันตุ พุทธัสสะวนการโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนการโร อะยัมภะทันตา สังฆัสสะวนการโร อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 ข้าจักไหว้ยานามนพราชเมืองหิน ขอให้นักเรียนที่ร่วมกิจกรรมโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน รุ่นที่ 1 2567 มาร่วมกิจกรรมมื้อนี้ ขอให้มีเงินทองหมื่นถือกองล้น ข้าจักไหว้ยานามนพราชเมืองหิน ขอให้นักเรียนผู้มาร่วมโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในวันนี้มีเตโชแกงงูมานขานยาม วาสีสีสิทธพรชัยดิเรกอดิเรกเดโชชัยมังคระ มหาสิริมังคเรศศาสตร์พีพร้อมอาคมขุนปูนแปลงไว้แล้ว คุณกุญแจไว้กินเมืองเครื่องฤทธิ์ทรนงแทน มื้อนี้แม่นมหาคุณขุนแดนดานแต่งไว้แล้ว ให้ลูกแก้วแกงลุงมา เป็นราชาสืบสร้างเมืองมิ่งกวางนคร วันนี้ปองเป็นโศกไตโลกเจ้าเยาย่อมลือซาทรนงอินทราชนุปราชอย่างยิ่ง เป็นจอมเองเมืองแมนทรงแทนถนัดลำ มื้อนี้ซ้ำคุณคงพญาจักรพงศ์ทศราช พรหมนาถเล่าแถมพรว่า มาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อ มาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย อยู่ไสมาเด้อ ขวัญ ขวัญ
พระอิศวรถอนแถมโศก พระนารายณ์โยกสิทธิชัย ท้าวสหัสนัย ประกาศฝนหา ให้ผ่องผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโศก อุตตมโยค อุตตมดิฏฐี อุตตมนาที อุตตมสีพิราช อินทบาทพร้อมมีไตยัง ทั้งนาวากาศผู้พร้อมกันอยู่สลอน โย